สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ราชินีจิ้งจอกดูจริงใจขณะที่เธอพูดขึ้นมาว่า นายท่าน ไปอูช้างของเผ่าเอ็กซ์ตรีมคิงนั้นไล่ล่าข้าไม่ยอมหยุด ข้าเอาชนะเขาไม่ได้ เขาจะฆ่าข้าไม่ช้าก็เร็ว ข้าคงจะรับใช้นายท่านได้อีกไม่นาน แฮนเซนคิด ราชินีจิ้งจอกเอ้ย เธอเป็นแค่คนรับใช้ แต่เธอกลับพยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกให้ฉันไปกำจัดไปอูช้างให้กับเธอ หัวใจของแฮนเซนเต้นรัวทันใดนั้นเครื่องหมายพระเจ้าแห่งความมั่งคั่งบนหน้าผากของราชินีจิ้งจอกก็เรืองแสงขึ้นมา ราชินีจิ้งจอกเอามือกุมหัวในทันที แต่เธอไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดได้ เธอเริ่มจะกลิ้งไปกลิ้งมาบนพื้น ในจังหวะนั้นใบหน้าของเธอก็ดูซีดมากๆ ดวงตาของเธอดูเหมือนกำลังจะหลุดออกมาจากเบ้า เธอดูแย่มากๆ มันเหมือนกับว่าร่างกายของเธอกำลังจะระเบิดได้ทุกเมื่อ นายท่าน ได้โปรดเมตตา ราชินีจิ้งจอกขอร้อง แฮนเซนปิดเครื่องหมายพระเจ้าแห่งความมั่งคั่ง เขามองไปที่ราชินีจิ้งจอกและพูด ในเมื่อเจ้าเป็นทาสรับใช้ของข้า เจ้าต้องเชื่อฟังทุกอย่างที่ข้าพูด เจ้าจะพูดได้แค่ในตอนที่ข้าบอกให้เจ้าพูดเท่านั้น นายท่านอภัยให้ข้าด้วย ข้ารู้ว่าข้าผิดไปแล้ว ราชินีจิ้งจอกรีบลุกกลับขึ้นมารักโค้งคำนับแฮนเซน แต่ในหัวเธอกำลังคิด ไอ้แก่ อย่าคิดว่าเจ้าจะควบคุมข้าได้ตลอดไป ถ้าข้าไม่ค้นพบวิธีที่จะทำลายพันธสัญญานี่ ข้าก็คงจะไม่ปล่อยให้ตนเองถูกควบคุมแบบนี้ แฮนเซนเอาบางสิ่งออกมาให้กับราชินีจิ้งจอก นี่คือโทเค็นของข้า เมื่อเห็นโทเค็นนี้ก็เหมือนกับเห็นข้า ถ้ามีใครคนอื่นใช้โทเค็นนี้ไปพบกับเจ้า เจ้าต้องเชื่อฟังคำสั่งคนคนนั้น ถ้าเจ้าไม่เชื่อฟัง เจ้าคงจะรู้ถึงผลลัพธ์ที่ตามมาถูกไหม ราชินีจิ้งจอกโค้งคำนับอย่างมีมารยาทและรับโทเค็นไป หลังจากที่ราชินีจิ้งจอกจากไปแล้วแฮนเซนก็คิด เผ่าจิ้งจอกนั้นมีชายหญิงที่มีเสน่ห์อยู่ทั่วทั้งจักรวาล หน่วยข่าวกรองของพวกเขาถือเป็นที่หนึ่ง ถ้าเราได้รับความช่วยเหลือจากเผ่าจิ้งจอก นั่นก็เท่ากับว่าเรามีตาอยู่ทุกหนทุกแห่ง แต่ราชินีจิ้งจอกเป็นภรรยาของขุนพลโกสโบน เธอต้องรู้ความลับมากมายเกี่ยวกับเซเคตและเทพสปิริต ในเวลานี้เธออาจจะยอมเชื่อฟังเรา แต่เธออาจมีจุดประสงค์ที่ชั่วร้ายแอบแฝงอยู่ เราควรจะระวังตัวให้ดีในตอนที่ติดต่อกับเธอ หลังจากที่ราชินีจิ้งจอกไปแล้วแฮนเซนก็สัมผัสได้ถึงพลังของพันธสัญญา ตราบใดที่เขาสวมมงกุฎสกายกอดอยู่ไม่ว่าราชินีจิ้งจอกจะอยู่ที่ไหนเขาก็สัมผัสถึงเธอได้ นอกจากนั้นเขายังสามารถควบคุมเครื่องหมายพระเจ้าแห่งความมั่งคั่งเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเขาต้องการให้เธอมีชีวิตอยู่เธอก็จะมีชีวิตอยู่ ถ้าเขาต้องการให้เธอตาย เธอก็ต้องตาย เมื่อแฮนเซนถอดมงกุฎสกายกอดออก เขาก็จะสัมผัสถึงพันธสัญญาไม่ได้อีก มีเพียงแค่อายุขัยที่ยังเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแฮนเซน นั่นมันสมเหตุสมผล ฐานะเทพสปิริตของเราเป็นสิ่งที่มาจากมงกุฎสกายก็อด เราไม่ใช่เทพสปิริตจริงๆ แฮนเซนไม่คิดว่านี่เป็นอะไรที่น่าเสียดาย เขายังไม่คิดจะกลายเป็นเทพสปิริตจริงๆ การได้รับอายุขัยเพิ่มถือเป็นเรื่องที่ดีมากแล้ว แฮนเซนในโหมดซีโนเจนิกเดินเข้าไปข้างในสวนเล็กๆของเผ่าเอ็กซ์ตรีมคิง ราชาไปกำลังชงน้ำชาอยู่ถามขึ้นมา ดอลล่าผลเป็นยังไง ข้าโน้มน้าวฮันเซนให้ร่วมมือกับพวกเราได้สำเร็จ แต่เขามีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง แฮนเซนพูด เงื่อนไขอะไร ราชาไปไม่ได้เงยหน้าขึ้นมา ดูเหมือนกับว่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ พวกเราต้องมอบสมบัติที่จะช่วยโกลเด้นโกลเดอร์ให้กับเขา แล้วเขาจะเป็นคนช่วยโกลเด้นโกลเดอร์เอง แฮนเซนพูด ได้ แต่ข้าจะมอบให้กับเขาที่ด้านนอกวิหารพระเจ้าในวันนั้น ราชาไปพูดพร้อมกับพยักหน้า เรื่องนั้นไม่มีปัญหา แฮนเซนมองไปที่อัญมณีสีดำบนแหวนของราชาไปหลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้นว่า ข้าขอดูแหวนนั้นอีกครั้งได้ไหม ทำไม มันมีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ ราชาไปถามขณะที่ถอดแหวนออกและโยนมันไปให้กับฮันเซน ฮันเซนรับแหวนไป เขามองไปที่แหวนวงนั้นอยู่สักพักก่อนที่จะโยนมันกลับคืนไปให้กับราชาไป มันเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอที่แหวนวงนี้ใช้เพื่อทดสอบจีโนฟิตร่างกายศักดิ์สิทธิ์ ราชาไปมองไปที่ฮันเซนและถาม ทำไมเจ้าถึงถามแบบนั้น ฮันเซนมองไปที่ราชาไปและพูด เจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็ได้ แต่ข้าขอบอกตามตรงเลยว่าข้าไม่เคยใช้จีโนฟิตร่างกายศักดิ์สิทธิ์ ถึงอย่างนั้นแหวนนี้ก็มีปฏิกิริยากับข้า ข้ากลัวว่ามันอาจจะมีเหตุผลอื่นที่ทำให้มันเป็นแบบนั้น เจ้าจะช่วยคลายความสงสัยของข้าได้ไหม ทันใดนั้น ราชาไปก็ขมวดคิ้วและถาม เจ้าคิดว่าข้าโกหกเจ้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าเจ้าไม่รู้อะไรจริงๆ ข้ากลัวว่าเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะไม่ถูกต้องตั้งแต่แรก แฮนเซนถอนหายใจและพูด ช่างเหอะ พวกเราจะได้รู้ความจริงเอง ข้ายังมีเรื่องที่ต้องไปทำ ดังนั้นข้าขอตัวก่อน แฮนเซนเดินออกไปจากสวน หลังจากนั้นเขาก็ใช้ Galaxy Teleport เพื่อกลับไปที่ Space Garden ราชาไปมองดูแฮนเซนจากไปหลังจากนั้นเขาก็พูดกับตนเอง มันมีปัญหากับแหวนวงนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอ หรือว่านี่เป็นอุบายบางอย่างของดอลล่า หลังจากที่แฮนเซนกลับไปที่ Space Garden เขาก็ค้นพบว่าที่ห้องมีแฮนเซนอีกคนรออยู่ แฮนเซนที่อยู่ในห้องมองไปยังแฮนเซนที่เพิ่งจะกลับมาและถาม เป็นยังไงบ้าง ปึ้ง แฮนเซนที่เดินเข้ามาระเบิดกลายเป็นควัน หลังจากนั้นเป่าเอ๋อก็เดินออกมาและพูด แหวนนั่นมีปฏิกิริยากับหนู ดี แฮนเซนพยักหน้าถึงแม้เขาจะคาดเดาผลลัพธ์เอาไว้แล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกไม่วางใจถ้ายังไม่ได้ลองทดสอบดู ราชาไปเคยเห็นฮันเซนมาก่อน แต่เขาไม่ได้แสดงความสนใจในตัวของฮันเซน แต่ในตอนที่ฮันเซนพบกับราชาไปในร่างกายซีโนเจนิก ราชาไปก็เริ่มปฏิบัติกับเขาอย่างแปลกๆ ฮันเซนจึงคาดเดาว่าแหวนนั้นอาจจะมีปฏิกิริยากับเขาเฉพาะในตอนที่เขาอยู่ในโหมดซีโนเจนิกเท่านั้น และมันจะไม่มีปฏิกิริยากับฮันเซนในร่างปกติ ฮันเซนแค่ไม่รู้ว่ามันจะมีปฏิกิริยากับเป่าเอ๋อที่ปลอมตัวเป็นฮันเซนในโหมดซีโนเจนิกไหม ด้วยเหตุนั้นฮันเซนจึงให้เป่าเอ๋อลองไปพบกับราชาไปดู ตอนนี้เมื่อฮันเซนพิสูจน์ได้ว่าแหวนนั้นมีปฏิกิริยาเฉพาะกับร่างกายซีโนเจนิกนั่นก็ทำให้ฮันเซนคาดเดาได้มากกว่าเดิม โหมดซีโนเจนิกเป็นผลลัพธ์จากการรวมวิชาจีโน่สี่วิชา การที่แหวนนั่นมีปฏิกิริยากับโหมดซีโนเจนิกนั่นก็หมายความว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับทดสอบจีโนฟลูอิดร่างกายศักดิ์สิทธิ์ นี่มันแปลกจริงๆ เราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะราชาไปหลอกเรา หรือว่ามันเป็นเพราะกษัตริย์ของ Extreme King ถูกหลอกกันแน่ แต่เรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขา เมื่อถึงเวลาที่ได้ตกลงกันเอาไว้ฮันเซนจะให้เป่าเอ๋อสแกนร่างกายซีโนเจนิกของเขา แต่เธอยังไม่ได้เปลี่ยนร่างในทันที เป่าเอ๋อหนูจำเอาไว้ให้ดีว่าหนูจะเข้าไปเป็นคนสุดท้าย และหนูจะหนีออกมาเป็นคนแรก อย่าได้เข้าใกล้พระเจ้าชั่วพริบตา หนูรออยู่ที่นี่ก่อน หนูคอยตามไปทีหลังหลังจากที่พ่อพูดคุยกับราชาไปเสร็จแล้ว ฮันเซนสวมใส่ชุดคลุมสีฟ้าดำขณะที่พูดกับเป่าเอ๋อ หลังจากนั้นเขาก็ไปที่หน้าปราสาทของพระเจ้า ราชาไปและคนอื่นๆอีกสองคนมารออยู่ที่นั่นก่อนแล้ว ราชาไปไม่ได้เจอกันสักนาน คุณยังสบายดีไหม ฮันเซนมาถึงตรงหน้าราชาไปและโค้งคำนับเล็กน้อยก่อนที่จะหันไปมองอีกสองคนที่อยู่ข้างๆราชาไป ฮันเซนคิดว่าราชาไปจะพายอดฝีมือของเผ่า Extreme King มาหลายคน แต่เขาพามาแค่สองคน และสองคนที่เขาพามาก็ไม่ใช่คนของเผ่า Extreme King แต่เป็น Xenogenic หนึ่งใน Xenogenic มีขนสีขาวและผิวสีดำ มันดูเหมือนกับวานรแก่ส่วน Xenogenic อีกคนดูเหมือนกับสปิริต ร่างกายของเขาเรืองแสงสีเขียวออกมาเขาดูเหมือนกับผีที่คนอื่นสามารถมองทะลุผ่านได้ ออร่าของสปิริตทั้งสองดูทรงพลังมากๆ เห็นได้ชัดว่าพวกมันเป็น Xenogenic ขั้น True God มันไม่มีอะไรต้องสงสัยในเรื่องนั้น ขอบคุณ Godfather หานที่มา ข้าสบายดี แต่ทำไมข้าถึงไม่เห็นดอลลาร์มาด้วยกัน ราชาไปยิ้มดูเหมือนเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับความบาดหมางที่เคยมีต่อฮันเซนในอดีต ดอลลาร์บอกว่าเขาจำเป็นต้องใช้เวลาเตรียมตัวอีกหน่อย เขากำลังเตรียมอาวุธที่ทรงพลัง เขาจะตามมาทีหลัง ฮันเซนตอบ ราชาไปพยักหน้าและไม่ได้ถามอะไรอีก เขาชี้ไปที่ Xenogenic ทั้งสองและพูด
นี่คือ Sun Moon God Ape เป็น Xenogenic ขั้น True God ธาตุกาลเวลาที่แข็งแกร่ง ส่วนนี่คือ Space Spirit เขาเป็น Xenogenic ขั้น True God ธาตุอวกาศ ด้วยความช่วยเหลือจากพวกเขาและด้วยพลังของเจ้ากับดอลลาร์ การร่วมมือของพวกเราจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน คุณรอบคอบจริงๆ
แฮนเซนพูดก่อนที่จะถามขึ้นมาว่า
ว่าแต่คุณจะทำลายพลังของพระเจ้าชั่วพริบตาที่กักขังโกลเด้นโกลเลอร์อยู่ยังไง ด้วยสิ่งนี้
ราชาไปไม่มัวพูดอะไรไร้สาระเขานำสมบัติออกมาแสดงให้ฮันเซนดู มันเป็นกรรไกรหยกสีทอง ใบมีดของกรรไกรด้านบนเป็นโลหะสีดำขณะที่ส่วนล่างมีสีขาวบริสุทธิ์ ใบมีดทั้งสองนั้นถูกหลอมขึ้นมาให้ดูเหมือนกับมังกรทั้งสอง
นี่คือสมบัติที่มีชื่อว่า Light Scissor มันทำขึ้นมาจากยีน Xenogenic ของมังกรแสงธาตุกาลเวลาขั้น True God สองตัว อัลฟาของพวกเราได้ฆ่ามังกรแสงตัวเมียและตัวผู้เพื่อนำยีนของมันมาทำเป็นอาวุธ ด้วยการรวมวัตถุดิบที่หายากจำนวนมาก พวกเขาใช้เวลานานหลายปีเพื่อจะหลอม Light Scissor นี้ขึ้นมา มันใช้ได้ผลดีมากๆกับใบเสมาและพลังธาตุกาลเวลา มันควรจะทำลายพลังธาตุกาลเวลาที่กักขังโกลเด้นโกลเลอร์อยู่อย่างง่ายดาย และนี่ยังเป็นอาวุธที่จะช่วยข้าพเจ้าชั่วพริบตา
หลังจากหยุดไปชั่วครู่ราชาไปก็พูดต่อ
ข้าสัญญากับเจ้าว่าข้าจะให้เจ้าเป็นคนใช้มัน แต่ Light Scissor เป็นอาวุธที่ใช้ได้เฉพาะคนที่มีพลังธาตุกาลเวลาเท่านั้น ข้าจึงขอแนะนำให้ Sun Moon God Ape เป็นคนใช้มัน เพราะเขาน่าจะดึงประโยชน์ของมันออกมาได้มากที่สุด แน่นอนว่าเรื่องนี้ให้ Godfather หานเป็นคนตัดสินใจ ข้าแค่แนะนำเท่านั้น
ราชาไปพูดขณะที่ส่งกรรไกรให้กับแฮนเซน แฮนเซนลองใช้พลังของตนเองและพบว่า เขาไม่สามารถทำให้ Light Scissor ทำงานได้ เขาจำเป็นต้องมีพลังธาตุกาลเวลาเพื่อใช้อาวุธชิ้นนี้
ราชาไปนี่เจ้าเล่ห์จริงๆ เขารู้อยู่แล้วว่ามีแค่คนที่มีพลังธาตุกาลเวลาเท่านั้นที่จะใช้ Light Scissor นี้ได้ ดังนั้นเขาจึงพา Sun Moon God F ที่ใช้มันได้มาด้วย เขาคงจะคิดว่าเราใช้มันไม่ได้อย่างนั้นสินะ แต่เขาคิดผิด เราไม่เพียงแค่ใช้ธาตุกาลเวลาได้ เรายังเคยศึกษาวิจัยเกี่ยวกับมันด้วย
แฮนเซนพูดเย้ยยันในใจ เมื่อราชาไปเห็นว่าแฮนเซนไม่สามารถเปิดใช้พลังของ Light Scissor ได้ เขาก็ยิ้มออกมา Sun Moon God F มองมาที่แฮนเซนด้วยสีหน้าที่หวัดดี เขาคิดว่าแฮนเซนคงจะยอมให้เขาเป็นคนที่ใช้ Light Scissor ขณะที่แฮนเซนถือ Light Scissor อยู่ในมือเขาก็มองไปที่ Sun Moon God F ในตอนที่ Sun Moon God F คิดว่าแฮนเซนกำลังจะส่ง Light Scissor มาให้กับเขา ออร่าของแฮนเซนก็เกิดความเปลี่ยนแปลง ทันใดนั้น Light Scissor ก็ปลดปล่อยเสียงคำรามของมังกรสองตัวออกมา แสงสีดำและแสงสีขาวเรืองขึ้นอย่างสว่างไสว มันกลายเป็นมังกรสีดำและสีขาวที่บินวนรอบตัวของแฮนเซน สีหน้าของ Sun Moon God F เปลี่ยนไป ราชาไปเองก็ดูตกใจเช่นกัน แต่ใบหน้าของเขากลับเป็นปกติอย่างรวดเร็ว เขาหัวเราะออกมา
Godfather หานนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ คาดไม่ถึงเลยว่า Godfather หานจะเชี่ยวชาญพลังธาตุกาลเวลาด้วย
แค่นิดหน่อยเท่านั้น แต่มันเพียงพอที่จะใช้ Light Scissor นี่ ฮันเซนพูดก่อนที่จะเก็บ Light Scissor ไป Light Scissor นั้นทรงพลังแต่มันก็กินพลังงานจำนวนมากเช่นกัน ฮันเซนแค่ใช้มันเพียงชั่วครู่แต่เขาก็รู้สึกเหนื่อยล้าแล้ว ในตอนแรก Sun Moon God F คิดว่าตนเองจะเป็นคนที่ได้ใช้ Light Scissor แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเขารู้สึกหดหู่ เขาถามขึ้นมาอย่างหงุดหงิด
ทำไมดอลล่าถึงยังไม่มาอีก นี่เขากลัวว่าจะถูกพระเจ้าชั่วพริบตาฆ่าเลยไม่กล้ามาอย่างนั้นเหรอ
แฮนเซนคิด
ถึงแม้ราชาไปจะไม่รู้ว่าแฮนเซนและดอลล่าเป็นคนคนเดียวกัน แต่เขาคงจะสงสัยในความสัมพันธ์ของพวกเรา การร่วมมือกันในครั้งนี้อาจจะถูกทำเพื่อทดสอบพวกเราก็เป็นได้ โชคดีที่เป่าเอ๋อใช้แว่นกันแดดเปลี่ยนร่างเป็นเราได้ ไม่อย่างนั้นราชาไปก็อาจจะเอะใจขึ้นมา
ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็เห็นเป่าเอ๋อในร่างของดอลล่าบินเข้ามา
ขอโทษที่ทำให้พวกเจ้าต้องรอ
เป่าเอ๋อพูด เธอลอกเลียนแบบการพูดของแฮนเซน
แค่เจ้ามาที่นี่ก็ดีพอแล้ว
ราชาไปพูดพร้อมกับหัวเราะ
ในเมื่อทุกคนมาถึงแล้ว พวกเราก็เข้าไปในปราสาทพระเจ้ากันเถอะ
แฮนเซนเรียกโล่เมดูซ่าเกสออกมาและถือกรรไกรด้วยมืออีกข้าง พร้อมกับใช้อาณาเขตกาลเวลาของเขา
ดี
ราชาไปพยักหน้า คนอื่นๆไม่มีใครออกความเห็นอะไร พวกเขาเรียกอาวุธของตนเองออกมาเตรียมตัวต่อสู้ เปาเอ๋อเปิดใช้งานแหวนอีวิลโลตัสและเกราะกระดูกนภา ร่างกายของเธอเรืองแสงสีม่วงออกมาและปกคลุมไปด้วยมีดแสงที่เหมือนกับใบเลื่อย ราชาไปใช้ร่างกายพิเศษของเขา Sun Moon God F และ Space Spirit เองก็ปลดปล่อยพลังป้องกันที่แข็งแกร่งออกมา เหตุผลที่ทุกคนใช้พลังของตนเองและเอาอาวุธออกมาตั้งแต่แรกนั่นก็เพราะเมื่ออยู่ต่อหน้าพระเจ้าชั่วพริบตาพวกเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำอะไร หลังจากเตรียมตัวกันพร้อมแล้วทุกคนก็เข้าไปในปราสาทพระเจ้า เมื่อพวกเขาเข้าไปในเขตแดนของปราสาทของพระเจ้า สิ่งมีชีวิตมากมายทั่วจักรวาลก็หันความสนใจมาที่พวกเขา
นั่นดอลลาร์ไม่ใช่เหรอ นี่เขากำลังจะไปที่วิหารพระเจ้าเพื่อฆ่าเทพสปิริตอีกแล้ว ทำไมราชาไปถึงได้มากับดอลลาร์ด้วยโฮ้ย Godfather ฮานก็มาด้วยแล้วเนี่ย ครั้งก่อนเขาถูกพระเจ้าชั่วพริบตาเล่นงานไป ไม่คิดเลยว่าเขาจะกลับมาอีก Xenogenic สองคนนั้นเองก็ดูไม่ธรรมดานะ นั่นเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ นี่พวกเขาจะไปท้าสู้กับเทพสปิริตคนไหนกัน มันต้องเป็นเทพสปิริตขั้น Disaster แน่ๆ เทพสปิริตขั้น Disaster อะไรกัน ดอลลาร์ฆ่าเทพสปิริตขั้น Disaster ได้ด้วยตัวคนเดียว แบบนั้นเขาจะไปร่วมมือกับคนอื่นทำไม ข้ากลัวว่าเทพสปิริตที่เขาจะไปฆ่านั้นอาจจะเป็นขั้น Annihilation
ทุกสิ่งมีชีวิตในจักรวาลจับจ้องไปที่แฮนเซนและคนอื่นๆ ขณะที่พวกเขาเคลื่อนที่เข้าไปยังวิหารหนึ่งในปราสาทพระเจ้า ในปราสาทบนดาวแคระสีแดง ผู้หญิงที่สวมใส่ชุดกี่เพ้าและถือร่มสีแดงมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เธอพูดขึ้นว่า
นายท่าน ฮันเซนกำลังไปท้าสู้กับพระเจ้าชั่วพริบตาอีกครั้ง พวกเราควรจะไปทำสิ่งที่ฮันจิงจือบอกให้พวกเราทำไหม เจ้าคิดว่าพวกเราควรทำตามที่เขาบอกอย่างนั้นเหรอ
จักรพรรดิมนุษย์นั่งอยู่บนบัลลังก์ขณะที่มองแฮนเซนและคนอื่นๆเข้าไปในเขตแดนของปราสาทพระเจ้า ผู้หญิงชุดแดงพูดขึ้นมา ถึงแม้ตามทฤษฎีแล้วหานจิงจือจะไม่มีทายาท แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีทายาทจริงๆ ฮันเซนจะต้องเป็นเหลนของเขา ดังนั้นพวกเขาควรมีความสัมพันธ์กัน บางทีเขาอาจจะใช้พวกเราเพื่อช่วยฮันเซนทำลายเขตแดนนั้น
จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ